ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับทางช่องอุดมคนรักพระนะครับ ในคลิปนี้นะครับกระผมนะครับจะได้นำเสนอนะครับพระกิ่งธัมมสาโรเสาห้าเนื้อชนวนนำฤกษ์ในพิธีนะครับ ของหลวงพ่อใยธัมมสาโรวัดปากป่าอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งจัดสร้างในวาระพิธีเสาห้าตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานี้เองนะครับเป็นเนื้อชนวนมวลสารนะครับ หล่อในพิธีเลยนะครับซึ่งเป็นเกจิดังที่กำลังมาแรงแห่งอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองในขณะนี้นะครับ มีความสวยเดิมเป็นธรรมชาติมากนะครับ ครับผม ท่านที่ใดที่ สนใจนะครับก็สามารถ กดเข้ามาสอบถามได้นะครับที่อยู่ติดต่อที่ขึ้นให้เห็นนี้นะครับ ครับขอบคุณที่รับชมและกดติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ